I T Corner.
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เป็นช่วง ไอ ที Tip จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หลายคนคาดไม่ถึงว่าสีฟ้าจากท้องฟ้าจะสร้างปัญหาในการถ่ายภาพได้ ในรูปตัวอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเมื่อเจอกับเสื้อสีขาว แต่ภาพที่ถ่ายออกมากลับมีสีอมฟ้า เป็นสีสะท้อนจากท้องฟ้านั่นเองค่ะ เราจะปรับสีของเสื้อให้กลับมาขาวเหมือนจริงได้ โดยใช้เทคนิคดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดภาพที่ต้องการแก้ไข แล้วคัดลอกเลเยอร์ใหม่ขึ้นมา โดยกดปุ่ม คอนโทรล เจ สอง เลือกส่วนของภาพที่ต้องการปรับสี โดยในที่นี้ใช้เครื่องมือลาโซ่ ลากเส้นรอบรูปคนที่ต้องการแก้ไข สาม เพิ่ม Layer Mask โดยเลือกที่เมนู Layer Add Layer Mask Review Selection สี่ ให้เลือกที่ Layer Mask ที่เกิดขึ้นใหม่นี้ แล้วเลือกเมนู Filter Blur และ Gaussian Blur กำหนดให้ Radius ประมาณ สี่ถึงห้า แล้วคลิกโอเค ห้า สร้าง Adjustment Layer โดยคลิกปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วให้ลากเมาส์ไปเลือก Hue Saturation ก็จะปรากฏหน้าต่าง New Layer ขึ้นมา ให้คลิกเลือก Use Previous Layer to create Clipping Mask แล้วคลิกปุ่มโอเค จะเห็นหน้าต่าง Hue Saturation ขึ้นมาค่ะ หก ตอนนี้เราจะลดสีฟ้าบนเสื้อ ให้เลือกสีไซแอน จากนั้นเลือกบริเวณที่เห็นเป็นสีฟ้าบนเสื้อโดยใช้ Eyedropper และสุดท้ายปรับลด Saturation จนกระทั่งสีฟ้าบนเสื้อจางลง ในตัวอย่างนี้เราใช้ค่าลบหกสิบ อย่างไรก็ตามไม่ควรปรับลดมากจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้ภาพดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถปรับแต่งให้ภาพดูสวยงามขึ้นได้แล้ว ลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูนะคะ